ตื่น เย่
เพิ่งเข้าไปดูใน YouTube นะครับ มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวเรื่องของเครื่องแต่งกายรวมถึงการทำงานของคุณเศรษฐาด้วยนะครับ ก็ร่วมกันแสดงความเห็นได้ และที่ผมเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ายอด Subscribe นะครับใน YouTube ของเราเนี่ยขยับขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งแล้วนะ จากก่อนหน้านี้
อืม
ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตอนนี้ขยับเป็น ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วนะครับ คือมันอาจจะไม่ไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนก่อนหน้าที่แบบการเมืองร้อนแรงก่อนหน้านี้เนาะอาจารย์เนาะแต่ว่ามันก็มีอัตราขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อยากให้ร้อนไหมล่ะ
ใจเย็น พักบ้าง
ห้าล้าน ห้าล้านก็เยอะแล้วก็เข้าใจว่าเป็นอันดับต้นๆ
เดี๋ยวจุดไฟเผาให้
ใช่
แล้ว
อ๋อ
นะ
ยอดสมาชิกของเรา
ใช่ครับ
คนที่สมัคร Subscribe ของ YouTube
อืมอืม ครับครับอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้เราเพราะจะมีความรู้สึกว่า โอ๊ยเดี๋ยวนี้คนไม่ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ดูจากยอด Subscribe ยอดกดไลค์คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้เห็นนะว่า
มันก็ nature ของคนที่ดูมันแตกต่างกันก็มีหลายท่านเนี่ยบอกว่านั่งดูโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เข้ามาทักทาย
ยังมีคนติดตาม อืม ครับ
say hello ในแชทแล้วก็หายไปแล้วก็ดูทีวีต่อ
ใช่
ก็มีคือคือคือมีหลากหลายรูปแบบหลายท่านก็ดูบนโทรดูบนโทรทัศน์บางคนก็ดูบนโทรศัพท์ดูย้อนหลังดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ดูย้อนหลังเพราะว่าช่วงรายการสดช่วงเวลาทำงานไง
อืม
ซื้อสินค้าของเราไปด้วยเออก็มีเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกความเห็นที่ส่งเข้ามาด้วยนะนะฮะ
นะ นะ
อ่ะมากันต่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านครับทำเฉพาะสนามหญ้าหรือเปล่าเป็นเรื่องที่นายกต้องออกมาตอบอีกแล้วนะฮะอยู่ไกลถึงฝรั่งเศสก็ต้องตอบประเด็นนี้นะครับนายกออกมายืนยันแบบนี้นะครับว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะเพราะว่ามีการเอารูปสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยไปโพสต์แล้วก็บอกว่าปรับปรุงสนามหญ้าตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเนี่ยมันมันไม่ไม่เป็นจริงขนาดนั้นแค่ปรับปรุงสนามหญ้าเนี่ยไม่น่าจะใช่แต่ว่ามันมีระบบ ไอ ที ระบบรักษาความปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็อีกหลายระบบนะครับเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบที่มีการบังคับไว้นะครับเรื่องนี้รองเลขาธิการนายกฝ่ายบริหารก็ชี้แจงไปแล้วนะฮะ
นะฮะคุณณัฐริยานะครับทวีวงศ์รองเลขาธิการนายกนะครับก็กล่าวชี้แจงกรณีมีการวิพากษ์วิจารณ์แผนงานงบประมาณของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะฮะโดยเฉพาะงบประมาณลงทุนเรื่องระบบ ไอ ที และการปรับปรุงซ่อมแซมสถานที่ภายในทำเนียบนะครับว่าเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องยืนยันว่าระบบความปลอดภัยไซเบอร์นะสำหรับเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นไปตามแผนงานดิจิทัลที่ได้จัดทำโครงการมาตั้งแต่ปี หกห้า และผ่านงบประมาณมาในปี หกเจ็ด
ครับ
นะฮะเพื่อเป็นระบบป้องกันภัยคุกคามไซเบอร์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของระบบฐานข้อมูลรัฐบาลเป็นไปตามแผนงานที่รัดกุม
อืม ครับ
นะฮะ
ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อจะเปลี่ยนกระจกหน้าต่างในห้องทำงานชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยสามแสนกว่าบาทอันนี้เป็นวิธีเฉพาะเจาะจงในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
อืม
อ่ะสนามหญ้า สี่แสนเก้าหมื่น
อืม
นะครับก็คือดำเนินการในช่วงเนี่ย มีคัดเลือกบุคคลเข้ามาประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม นะฮะมีซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์สามรายการวงเงินอันนี้แหละคนด่าเยอะเหมือนกันสี่ล้านสี่ล้านสามคนก็ถามมันคือคอมพิวเตอร์อะไร
อืมเนี่ย ครับ อ่า
อะไรมันจะแพงนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่า
เออจริงๆมันไม่ได้มีแค่ตัวฮาร์ดแวร์ฮะจริงๆมันมีระบบทั้งหมดด้วยจริงๆ
อ่า ใช่
ใช่
คุณต้องดูตัวเลขรายการที่สิบเนี่ยห้า
ครับ
อืม
สิบแปดล้าน
อืม
ถามว่ามันเป็นระบบทั้งหมดฮะพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์
ครับ อืม
ทั้งหมดมันไม่ได้มีแค่ ฮาร์ดแวร์อย่างเดียว
ครับอืม
นะฮะ
ตัวแพงจริงอะคือซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ด้วย ครับ
นะแล้วก็นอกจากนี้อย่างเช่นการติดตั้งระบบดูดอากาศ
ซึ่ง อืม
อืม
จับควันแบบระบุตำแหน่งได้นะของตึกไทยคู่ฟ้า
ครับ
วงเงินสามสิบสองล้าน
อาจารย์นี่ไปนี่ดีกว่าอาจารย์ต้องอยากไปแน่เลยอยากไปแบบจับไปนั่ง
นะครับ นี่ก็เยอะหน่อย นะฮะ
ทอพรมทอมือนะฮะเส้นใยขนแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งเก้าผืนวงเงินอยู่ที่สิบล้านบาทฮะ
อืม ผมไม่อยากไปฮะที่บ้านผมก็มีผมไปเรียนหนังสือต่างประเทศผมก็ซื้อกลับมาตั้งหลายผืน
ฝ่ายค้านเขาอยาก
นะฮะ
ไปนั่งดู
อันนี้เก้าผืนสิบล้านไง
ก็ไม่เป็นไรก็ ก็
โอ
คนก็สง้สัยว่าผืนละใช่ถ้า handmade ทำ
ไม่เป็นไร ขนาดไงขนาดมันอยู่ตรงไหน
อ่า
สั่งทำเนี่ยแพง
นะฮะแล้วมันอยู่ที่ขนาดด้วยว่าคุณจะติดตั้งขนาด
ใช่ ครับ
คือคือ
ไหนก็ก็คนเกิดมาบางทีไม่เคยได้แตะต้องไม่เคยรู้ก็อยากไปก็นายกก็
อืม
สงเคราะห์หน่อยติดตั้งเสร็จก็พาไปนั่งดู
บางเรื่องอะมัน บางเรื่องเนี่ยมันก็คงจะทำให้เกิดความหมั่นไส้ได้
คือคือปัญหามันคืออย่างนี้
อืมอืม
พี่ชูวัฒน์เราคือเราเคยไปทำเนียบเนี่ยคือพรมนี้มันไม่ใช่พรมสีเดียวอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
มันเป็นพรมที่มันมีลวดลายแล้วที่ผ่าน
ใช่
อืมอืม
มาเขาก็พยายามที่จะให้มันสอดคล้องกับ origin origin ของมันนะ original ของมันที่มันมีอยู่เนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเสียหายน้ำรั่วมันซึมมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็พยายามที่จะต้องสั่งทำมาให้มันออกมาเป็นลายพิเศษเพื่อให้รักษาไว้เพราะอย่าลืมว่า
อืม อืม อืม
ทำเนียบเนี่ยมันก็เป็นโบราณสถานด้วยตัวมันเอง
ใช่ครับ
คือ
เพราะฉะนั้นมันก็มีราคาแพงฮะแต่คนบางคนเขาจะทำไงได้อะเกิดมาไม่เคยเห็นอะ
มัน บางเรื่องมันเป็นความฟุ่มเฟือยที่จำเป็นเพราะว่ามันเป็นศูนย์บัญชาการของรัฐบาลไทย
เขา เออ แล้วก็รับแขก
ครับ
แล้วรับแขกบ้านแขกเมืองและ
บ้านแขกเมือง
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ยรับบ่อยด้วย
อืม
ใช่ไหมก็
ใช่ใช่ตั้งแต่รับตำแหน่งมา
รับบ่อยด้วยมันก็จริงๆค่าออกแบบพรมเนี่ยผมว่าอาจจะแพงกว่า
อืม
อืม
ครับ
ค่าผลิตด้วยซ้ำ
อืม
ค่าออกแบบพรมรวดลายต่างๆเพราะนั้น
อือหือ
ฮะ
ราคาทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้แจกแจงละเอียดหรอก
อ่
อืม
แต่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเนี่ย
า ครับ
คุณไปคิดได้ยังไงว่ามันคือแค่สนามหญ้า
มีมีคนพร้อมคิดฮะ
คุณคิดว่ามันมีรัฐบาลหน้าโง่ที่ไหนเหรอมันทำ
โอ้โห
เขามีมีคนพร้อมคิดพี่ชูมันมี
หญ้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้าน
อ่า
คนพร้อมคิดว่ามัน
คือถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้สะท้อนความโง่ของรัฐบาลแล้วมันสะท้อนความโง่เง่าของเราและเสนอข่าวแล้วใช่ไหมหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านมันไม่
นั่นแหละ ฮะ
make sense คุณคิดว่ามันมีคนที่เจตนาเลวร้ายจะโกงบ้านโกงเมืองแบบโจ่งแจ้ง
อ่า
แต่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กินกินทรายกินหญ้า
แต่ แต่มันก็ต้อง
คืออันนี้คุณไม่ได้สงสัยตัวคุณต้องคุณต้องสงสัย
มันมันต้องสงสัยพี่ชูแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการสื่อสารตั้งแต่แรกของฝ่ายรัฐบาลด้วยว่าต่อจากนี้
ตัวเองแล้ว
อ่า
ไปคุณต้องระวังนะทำอะไรต้องแจกแจง
ครับครับ
มารวมๆไม่ได้แต่ใคร
แล้วจะพาดหัว
อืม
ใครใครจะอ่านพาด
ยังไงปัญหาคือ
อืมอืม
หัว
เออคือคือจริงๆมันก็ควรจะพาดหัวว่าซื้อรถบรรทุกหนึ่งคันหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะเพราะมันมีหลายรายการมากคุณทำไมถึงไปหยิบเรื่องสนามหญ้าวะ
นะฮะก็
นะเพราะว่าเพราะว่าประเด็นคือสนามหญ้าเนี่ยมันมัน
อคติอคติ
มันเห็นภาพ
มันเห็นภาพ
แล้ววันนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าภาพข่าวที่ออกส่วนใหญ่จะเป็นการปรับปรุงสนามหญ้าเพราะอยู่ๆก็มีการปรับปรุงขึ้นมา
ใช่ประเด็นมันคือมีการปรับปรุงแล้วก็ดูว่างบทั้งหมดมันเท่าไหร่
อืม
อ่า
ในงบก้อนปรับปรุงทั้งหมดนี้เขาก็เสนอข่าวว่ามันมีการปรับปรุงสนามคือสิ่งที่มันเห็นอยู่ข้างหน้าเพราะ
ครับครับ อืมอืม
ใครเริ่มอ่ะใครเริ่มเจ้าไหนเริ่ม
ว่า ก็คงเป็นสื่อนั่นแหละ
ฮะอาวุโสคนนั้นปะ
อ่าก็
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่
แต่ว่ามันมันก็ต้องตั้งคำถามไงว่ามันไม่มีหรอกใครปรับปรุงสนามหญ้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้าน
ไม่รู้ เออ เออฮะ อืม ครับ อืม
ตัวเลขจริงๆมันแค่สี่แสนกว่าเองการปรับปรุงสนามหญ้า
ครับใช่สี่แสนเกือบห้าแสน
มันไปแพงมันไปแพงตรงไอ้ระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ต่างหาก
อ่านะครับโอ้เป็นรัฐบาลชุดนี้ต้องออกมาโต้ข่าวหลายเรื่องโต้คำวิจารณ์หลายอย่าง
อืม ผมว่าผมว่าผมว่ามันเป็นรัฐบาลทุกชุดนั่นแหละ
ครับ
คือคุณต้องอยู่กับเกรียนคีย์บอร์ดแบบนี้ให้ได้
อ่าครับ
เพราะว่าเขาวิจารณ์เพื่อจะเสนอเพื่อจะบอกว่าฉันมีสิทธิวิจารณ์ฉันมีเป็นตัวตนของเขานั่นแหละ
อ่า แล้วเขามีประเด็นของเขาอืมอืม
เออจริงๆเนื้อหาสาระในการวิจารณ์น่ะมันไม่ได้คิดไปไกลว่ามันมีผลในการด้อยค่ารัฐบาลมีผลในการทำให้เกิดกระบวนการในการไล่รัฐบาลได้ในที่สุดอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นหลักๆก็คือว่า
ครับ อ่า ครับ อืม
เออเพื่อทำให้เห็นว่าฉันมีคุณค่าอยู่นะ
อ่า
ฉันวิจารณ์รัฐบาลได้นะฉันเป็นเจ้าของประเทศนะ
ครับ อ่าครับอีกคำวิจารณ์หนึ่งครับมีกำหนดการคุณทักษิณจะไปที่เชียงใหม่ช่วง สิบสี่ถึงสิบหก นะครับประจวบเหมาะกับช่วงที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเดินทางไปเชียงใหม่เพื่อติดตามปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วง สิบห้า และ สิบหก นะครับก็เลยคิดกันว่าต้องไปเจอกันแน่เลยนะฮะเรื่องนี้ทำให้คุณดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกแบบนี้นะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีกำหนดการเดินทางไปที่เชียงใหม่ช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมเพื่อติดตามฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างใกล้ชิด หลังจากที่นายกใช้โอกาสในการประชุมร่วมกันหลายเวทีแล้วก็พูดคุยกับผู้นำในประเทศเพื่อนบ้านในระยะ ที่ผ่านมานะครับครั้งนี้พอได้ข้อสรุปเองนายกก็เห็นถึงความสำคัญว่าเออต้องไปติดตามกันอีกครั้งและเชียงใหม่ได้ไม่ได้ไปครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้ก็ไปต้นปีก็ไปนะครับก็เห็นถึงความห่วงใยต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจังต้องการจะลงพื้นที่ไปศึกษาปัญหาฝุ่นไปดูต้นตอเอาจริงเอาจังเรื่องนี้นับตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาล เอ่อเมื่อเป็นรัฐบาลปุ๊บก็ไปเชียงใหม่ทันทีแล้วก็ได้มีการประชุมมอบหมายให้ส่วนราชการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี หกหก ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปอย่างต่อเนื่องติดตามอย่างต่อเนื่องเอ่อส่วนจะไปพบกับอดีตนายกทักษิณหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ทราบ นะครับเพราะว่ากำหนดการเนี่ยยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้กำหนดการที่แน่นอนของอดีตนายกทักษิณด้วยว่าจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ก็เจอกันก็ไม่แปลกไม่ได้ปิดโอกาส
ไม่แปลกครับ
อืม
อืมนะฮะ
ก็ถามว่าถ้าเขา หลังเวลาราชการแล้วเขาจะไปกินข้าวนัดเจอกัน
ฮะ ก็คุณเศรษฐาก็บอกแล้วนี่ถ้าถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันแต่ ภารกิจคุณเศรษฐาก็มีตามกำหนดการที่มันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่สิบสิบห้าเนี่ยคุณทักษิณอยู่วันที่สองคุณเศรษฐาไปวันแรก
อืม ครับ ครับ
ถ้าจะเจอก็เจอได้วันเดียวคือสิบห้า
อ่า คุณทักษิณกลับสิบหก
กับสิบหกอ่าสิบหก
อ่า
สิบหกคุณนายกก็อาจจะติดภารกิจมั้ง
ใช่
อืม
สิบหก สิบเจ็ดเดี๋ยวสิบแปด สิบเก้าประชุมที่พะเยาครม.สัญจรอีก
ครับ
ก็อยู่ยาวที่นั่นเลยนะครับ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและเป็นประธาน วิปรัฐบาลเนี่ยนะครับพูดถึงกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางไปเชียงใหม่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมเพื่อกราบไหว้บรรพบุรุษบอกว่าในส่วนของสสยังไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าใครจะเดินทางไปพบอดีตนายกทักษิณในช่วงเวลานั้นบ้างนะครับหรือว่าถ้าเดินทางไปก็ทำได้เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเพียงแต่ขออย่าไปในช่วงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีสสคนไหนเนี่ยเดินทางไปพบคุณทักษิณกี่คนบ้างนะครับ
อืม
เอ่อ เรื่องคุณหมอชลน่านอีกสักนิดนึงเรื่องสุขภาพคุณทักษิณนะครับมีการชี้แจงเกี่ยวกับคุณสุขภาพคุณทักษิณว่าจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยืนยันว่าจะมีแพทย์คอยดูแลนะครับ เอ่อนะฮะ
ก็ ก็มีอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
อืม ก็แต่เรายังไม่เห็นภาพว่าคุณทักษิณจะไปยังไงเออ
ครับ
เดินได้ถนัด
นั่งเครื่องบินไปใช่ไหม
ใช่ใช่คือบินเจ็ตส่วนตัวแต่ว่าเดินถนัดแล้วหรือยังอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่ได้เห็นภาพซึ่งแต่ละเรื่องก็คงจะมีคำวิจารณ์กันมาอีกนั่นแหละ
อืม ครับครับคือที่บอกว่ามีแพทย์ดูแลเนี่ยคือคุณหมอชลน่านบอกก็เชื่อว่า คุณทักษิณเองก็มีแพทย์ดูแลสุขภาพอยู่แล้วซึ่งต้องดูแลความสมบูรณ์ของท่านว่ามีความพร้อมในการเดินทางแค่ไหนหากแพทย์ระบุว่าเดินทางได้สิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายก็เป็นข้อในการตัดสินใจของแพทย์ในการดูแลรักษาและตัดสินใจร่วมกันนะครับเนื่องจากท่านมีแพทย์เฉพาะทางดูแลของท่านอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุข <laughs> แต่ว่ามีผู้สื่อข่าวไปถามในฐานะที่คุณหมอชลน่าน
อืม
ดูแลกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ อืมนะฮะส่วน นี่เลยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับพูดถึงเรื่องคุณทักษิณจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่ามันมีคำให้สัมภาษณ์บางคำที่ถูกนำมา ใช้เป็นหัวข้อข่าวก็บอกว่า
อืม
ก้าวไกลนะไม่ยึดติดตัวบุคคล การอภิปรายที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนเมษายนเนี่ยเน้นไปที่ระบบนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าที่
เดี๋ยวนะ เบื่อว่าส่ง
ระบบยุติธรรม
big message นี่ก็พูดอย่างนี้
ฮะ
คุณไปดูของไอติมไอติมก็พูดอีกอย่าง เออคือแบบเอาเอาเข้าไปเอาเอาให้สบายใจเลยฮะ
วิโรจน์บอกงี้ฮะว่าเอ่อ เมื่อถามว่ามองเรื่องคุณทักษิณเดินเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยอย่างไร
อืม ครับ
คุณวิโรจน์บอกว่าเป็นเรื่องของคุณทักษิณ
อืม
อืม
พวกเราไม่เคยสนใจประเด็นของคุณทักษิณเลยแต่สนใจเนื้อหาสาระและสิ่งที่คุณทักษิณได้รับว่าเป็นสิทธิพิเศษหรือไม่หรือคนอื่นที่มีเงื่อนไขคล้ายคุณทักษิณพึงจะได้รับด้วยถ้าเป็นเรื่องสิทธิมาตรฐานเราเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ครับ
นะฮะส่วนนะครับจะเป็นโมเดลให้คุณยิ่งลักษณ์นะฮะอดีตนายกกลับมาด้วยหรือไม่คงต้องติดตามดูแต่ตนคิดว่าสังคมไทยบาดเจ็บจากการเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเป็นเงื่อนไขในความขัดแย้งมากพอแล้วนะสมัยก่อนก็มีคุณปรีดีพนมยงค์ใช่ไหมมีจอมพลถนอมกิติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียรและบลาบลาบลานะก็ขอให้สบายใจพรรคก้าวไกลไม่เคยนะครับมีความคิดที่หยิบยกเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งในหมู่ประชาชนด้วยความเคารพนะฮะตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยและตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีแต่พรรคคุณเนี่ยแหละพูดเรื่องพูดเรื่องนี้ไม่ไม่หยุดไม่หย่อนอยู่แล้วอะ
อืม
ใช่ไหมรู้สึกจะให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เฉียดไปชั้นสิบสี่ไม่รู้กี่รอบ ทั้งๆที่ผมก็อยากจะถามกลับว่าตอนที่คุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรไปกินไวน์กับเสแดงนี่ไปกินกันที่ไหนไอ้บิ๊กแดงอะไปกินที่ไหนชั้นไหนหรือว่าบินไปฮ่องกงเนี่ยไปเจอคุณทักษิณนะไปคุยกันที่ชั้นไหน
อืม อืม อ่า
อ่า
ฮะ
คือคุณต้องการซัดคนอื่นน่ะคุณเอาตัวเองให้เคลียร์ๆก่อน
ครับ อืม
น่ารำคาญมากเลยนะพูดตรงคือ
ครับ อืม
แล้วผมรำคาญความหล่อแบบนี้ไง
อืม
คือจะจะเสื่อมก็เสื่อมเลย
ครับ
ถูกไหมอยากจะซัดหมั่นไส้ทักษิณ
อืม
ใช่ไหมไม่มีอะไรนะความเท่าเทียมกัน
อ่า
ในกระบวนการยุติธรรมคุณก็ไอ้นี่มาเลย
อืม
อย่ามาหล่อเพราะว่าอีกวันหนึ่งคุณก็พูดอีกอย่างในวันเดียวกันในประโยคอื่นๆคุณก็พูดอีกอย่างคือมันฟังดูแล้วมันตลกอะ
คือให้สัมภาษณ์แบบนึงแต่พออยู่ในสภาแล้วก็จะเป็นอีกแบบนึง
ไม่อะสัมภาษณ์ในเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
แต่ละคนอยู่ในพรรคเดียวกัน
พรรคเนี้ยฝีมือมาก ผมเลยบอกแล้วไงว่าอย่าถ้ามีข่าวพรรคเนี้ยผมจะไล่เลียงอ่านไล่ละบรรทัดเลย
อ๋อ อ่า
แล้วจะเห็นว่ามัน
ก็
logical ไหม
อ่า
ก็
ถูกไหมแล้วถามว่ามันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาจนถึงวันนี้คุณยังไม่แสดงออกเลยนะ
อืม
ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณทักษิณแต่เป็นโมเดลเรื่องความยุติธรรมที่
ครับ อืมอืม
ไม่มีความยุติธรรมแล้วคุณจะเสนอแก้ยังไง
อืม
อ่าคุณวิโรจน์บอกอย่างนี้ฮะว่าจะเห็นด้วยหรือไม่หากนำโมเดลของทักษิณมาใช้กับนักโทษคนอื่นคุณวิโรจน์บอกว่าเห็นด้วยเพราะเป็นสิทธิตามมาตรฐาน
เออ อืม
ครับ
อือหือ
นักโทษคนอื่นก็ควรได้รับสิทธินั้นเป็นเรื่องง่ายมากในยุคที่คุณทักษิณถูกขับไล่
ก็นั่นสิ
อืม
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจำได้หรือไม่ว่าควรแสดงต่อสู้ในบริบทไหนดังนั้นเราไม่ควรเลือกปฏิบัติซึ่งตนคิดว่าทุกวันนี้การต่อสู้นั้นยังอยู่
ครับ
คำว่าสองมาตรฐานสองมาตรฐานก็ยังหลอนตนอยู่ซึ่งประเทศไทยต้องการมาตรฐานเดียว
นะฮะอยากให้คนอื่นได้เหมือนคุณทักษิณอ่ะวันนี้เปลี่ยนท่าทีแล้วเหรอ
ครับ
ก็อาจารย์อาจารย์วิโรจน์ก็ไปโบเรื่องพวกนี้แทนไง
เหรอฮะ ว่าผมก็ชัดอยู่แล้วพูดตั้งแต่
อ่า
อ่า
แรกอยู่แล้วว่าถ้ามันไปตามเป็นไปตามหลักการเมนดาล่ามันก็เป็นไปและสิ่งที่ต้องเรียกร้องก็คือเรียกร้องให้ทำไมฮะให้ทุกคนได้สิทธิ์แบบนี้เช่นเดียวกันคนอายุเกินเจ็ดสิบป่วยเราพูดแบบยืนยันแบบนี้
ใช่ เออจำได้ อาจารย์วิโรจน์พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่มีข่าวประเด็นคุณทักษิณ
มาโดยตลอด ถูกไหม อ่ะวันนี้คุณกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก่อนหน้านี้คุณทำอะไรอ่ะก็เสียบจนพอใจแล้วมั้ง
อืม
ใช่ปะตอนนี้ก็ปิดสลับมาหล่อ แล้วเดี๋ยวเข้าสภาไปเดี๋ยวก็คอยดูว่าจะออกมาแนวไหนอีก
อืม
คือมันเบื่อไงการเมืองมันวนๆอยู่อย่างเงี้ย เหมือนสลิ่มมันกลับชาติมาเกิดอ่ะ
ก็ ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือเขาก็ได้ฐานคะแนนนี้ไปก็มีมันมีเขาเรียกไงแต่ละคนมันก็จะมีแรงกดดันแตกต่างกันตามฐานคะแนนความนิยมของตัวเอง
ใช่ อืม ครับ ครับ
อืม
เช่น
เขาเขาไม่เคยพูดสิ่งเหล่านี้เลยเขาบอกว่าเขาเป็นไปตามอุดมการณ์เขาไม่เคยแคร์
บางคนเขาก็รู้สึกว่า
อืม
ก็ก็อ่ะแล้วแต่ฮะ
เอาไปดูสวบ้างดีกว่า
ครับ
นะฮะสว
เดี๋ยวนะเอ้ยไม่เอาคุณคุณธนาธรเหรอ
เอาเจ้าคุณธนาธรนิดนึงไหม
เออ
ได้ได้ได้คุณธนาธร
คุณธนาธรนี่มันกว่ามากเลยนะ
ถูกถามถึงเรื่องคุณทักษิณด้วยนะฮะ
ถามคุณทักษิณนะฮะ
ที่จะไปเชียงใหม่
และถามมีคนไปถามว่าถ้ามีแฟนคลับมาต้อนรับอะไรเงี้ยถือว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่า บอกไม่รู้ให้ไปถามพรรคเพื่อไทยโทษนะฮะมันมีคนไปต้อนรับมันหนักหัวใครครับ มันจะกลายเป็นฆ่ากันยังไงฮะมันจะทะเลาะกันยังไงฮะมันจะกลายเป็นต้นตอแห่งความขัดแย้งไงฮะแปลว่าเชียงใหม่เนี่ยจากสิบในเจ็ดเป็นก้าวไกลแล้วคนอื่นห้ามแหย่มเข้าไปในพื้นที่เหรอ
ครับ อืม อ่า อ่า
พวกคุณเป็นนักเลง
ไม่อาจารย์จาวิโรจน์อย่างนี้
เขาได้สส
เหรอวะ
เขาเขาไม่ปกป้องทักษิณแต่เขาไม่ได้ถล่มทัพ
เยอะ อ่า อืม
เช่นคุณธนาธรบอกว่าโอ้ มีคนมาถามพอผู้สื่อข่าวถามเลยโหผมไม่มีความคิดเรื่องนี้เลยคือไม่มีก็คือไม่มีไงแต่ว่าไม่ได้ปกป้องเขาจะเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องคุณทักษิณ
ที่จะกลับไปเชียงใหม่อ่าครับ อืม อืม
เดี๋ยวนะ แต่พี่ไม่เห็นช่วงพี่เลยผมเลยบอกไงว่าที่พี่จะอ่านข่าวอะพี่อ่านให้จบอ่านของเขาทั้งหมด
อืม
แล้วพี่ก็จะเก็ต
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ผมถึงบอกไงว่ามันมีเรื่องของฐานคะแนนความนิยมที่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เลือกก้าวไกลเป็นส่วนที่ไม่ชอบไม่ชอบทักษิณมาแต่ดั้งแต่เดิม
อืม ครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ไปกลัวไปขัดแย้งความนิยมตรงนั้น
อืมถ้าให้สัมภาษณ์ไปอีกแนวหนึ่ง
ใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องไงเขาก็อยากจะด่า
อืม
ไม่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 ใช่ไงเรื่องเรื่องนี้คุณจะไม่พูดได้ยังไงบอกว่าการที่มีประชาชนไปต้อนรับคุณทักษิณจะตกเป็นเป้าความขัดแย้งทางการเมืองหรือไม่คุณธนาธรบอกว่าขอไปถามพรรคเพื่อไทยดีกว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรวะ
ด่ากันไป ใช่ใช่ ก็ก็ไม่ได้ปกป้องไงก็ไปเรื่องถามพรรคเพื่อไทย
ไม่ไม่ไม่ได้ปกป้องแต่แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าจะทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องของกูเป็นเรื่องของคนอื่นใครจะทะเลาะกับใคร
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นปมความขัดแย้งไง
ถามว่าคนไปชูป้าย และมันไปสร้างปมความขัดแย้งกับใครพี่ชู
เขาเขาว่าอยากจะข้ามเรื่องนี้ไป
ก็คือกาส้มใช่ไหม
อืม
ไม่ไม่คือก็ต้องบอกแล้วว่ามันมีฐานคะแนนเขาที่เกลียดคุณทักษิณ
นี่อยู่ในที่ประชุมด้วยป่ะเนี่ยเมื่อวานอะ
ไม่ใช่คืออาจารย์วิโรจน์เราเราควรจะต้องแยกแยะเขาว่าประเด็นไหนที่เขาพูดยังไงไม่งั้นแล้วเราจะไปพูดง่ายว่าเพื่อไทยเองหรืออาจารย์วิโรจน์เองก็จะไม่สามารถดึงแนวร่วมเขามาได้ไง
อืม
คือเรื่องนี้พี่คุณไม่ต้องตอบอะไรเลยคุณจะมาบอกว่าให้เพื่อไทยไปเคลียร์กัน
ก็เขาไม่ตอบแล้วแต่ผู้สื่อข่าวเขาถามอาจารย์วิโรจน์ต้องไปเจอในสนาม
เออจี้ถาม เออ
ใช่ไหม
ฮะ
พยายามพยายามเข้าใจทุกฝ่ายแล้วก็เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมันถูกโครงสร้างบางอย่างกำกับมากกว่าที่เขาจะเลวโดยตัวมันเองหรือเขาจะเกลียดทักษิณโดยตัวเขาเองเขาก็ถูกดันให้เกลียด
อืม ครับครับ
เดี๋ยวนะ
ทักษิณ
โอ้ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็บอกว่าอย่าไอ้นี่ผมเลยเพราะผมไม่ได้เลวถ้าเหมือนทักษิณ
ใช่ป่ะ ทั้งหมดแหละพยายามทำความเข้าใจกับมัน
ไม่ต้องการการทำความเข้าใจฮะมันขัดแย้งกับหลักการที่คุณพูดออกมาจากปากคุณเองทั้งนั้น
ใช่มันก็มีบางอย่างเราก็วิจารณ์กันไปใช่ไหมอะไรที่มันผิดหลักการแต่ว่าเขาความพยายามจะไม่ตอบเขาเพื่อจะให้ทักษิณไม่ได้อยู่ศูนย์กลางความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ใจใจผมเนี่ยง่ายนิดเดียวถ้าถามว่าถ้ามีคนไปถือป้ายเป็นผมผมก็จะตอบแม้จะพรรคอื่นนะพี่กูก็ตอบว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เขาก็ตอบแล้วว่าเรื่องนี้ให้มัน
มันเกี่ยวอะไรล่ะ
ให้ไปถามเพื่อไทย
เป็นเรื่องเพื่อไทยตอบ
แล้วทำไมต้องเพื่อไทยตอบแล้ว
ก็เขาไม่ใช่อยู่เพื่อไทยไง
พี่ชูวัฒน์เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องพรรค
อืม
เขากำลังถามว่าถ้ามันเกิดความขัดแย้งความขัดแย้งที่ว่านั้นหมายถึงใคร
ใช่เขาก็จะ
หมายถึงใคร เอฟ ซี ไม่ได้อยากไปตีใครแน่ก็คงอยากไปชูป้ายถูกไหม
เพราะ ก็ใช่ไงเพราะ
อ่า
เขาก็ไปถามว่าพวกคุณนั่นแหละ
ฉะนั้น
จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่คือคือคุณต้องเข้าใจว่าเขาพยายามจะหลุดออกจากประเด็นความขัดแย้งที่มีศูนย์กลางอยู่ที่คุณทักษิณไปสู่ประเด็นเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณถามเรื่องนี้เขาก็ไม่ปกป้องไงเพราะมันมีปัญหาบางอย่างอยู่
คือสำหรับผมเนี่ยคุณธนาธรเนี่ยไม่เคยล้ำเส้นนะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องกรณีศาลรัฐธรรมนูญและอื่นๆเนี่ยแต่ถามว่าการตอบอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันไม่ถูก
อ่า อืมอืม
มันไม่ถูกแปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้า คนเสื้อแดงมาเป็น เอฟ ซี มาชูป้าย
เขาแข่งกันอยู่ในทีไง
แล้วถ้ามันมีแล้วมันมีพวกโทษนะแล้วมันก็มี
อืม
เขาคือคือ
ฝั่งพวกคุณนะเอางี้เพราะว่าเขากำลังจะถามว่าส้มกับแดงกันทะเลาะกันไหม
คืองี้
ใช่ใช่
คุณก็บอกว่าให้ไปให้ไปแก้ปัญหาที่ พรรคเพื่อไทยเอง
เพื่อไทยเอา
ใช่ใช่ก็มันเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยไง
ไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องของพวกมึงครับ ด้วย
คือคือคุณจะให้เขาตอบอะไรคุณจะให้เขาปกป้องเพื่อไทยด้วยใช่ไหม
ไม่ได้บอกให้ปกป้องเพื่อไทยควรจะปกป้องว่าสิ่งนี้มันมีเหตุจำเป็นอะไรที่นักข่าวมันต้องคิดไปแบบนี้
ก็เขาก็ไม่วิจารณ์นักข่าวไงเขาก็อยากจะไปคุย
อืม
อ๋อโอเค
เรื่องอื่นไงเ
อ่
ครับ
ข้าใจไหมไม่งั้นมันจะกระทบบางอย่างมันก็ทำให้ประเด็นนี้มันหมุนหมุนต่ออยู่ดีการตอบแบบปัดแบบนี้มันเป็นวิธีที่ตอบของนักการเมืองทุกคนอยู่แล้วก็เรื่องของพรรคเพื่อไทยเรื่องของ
าอ่า ครับ อืมอืม อ่า ไม่เกี่ยวกับผม
มันไม่ใช่เรื่อง
ทักษิณเรื่องของ
พี่ชูไม่เข้าใจว่ะ พี่ชูไม่เข้าใจ ผมฟังดูแล้วมันชัดเจนไง
อ่า
ว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคเพื่อไทยแล้วเขาก็ถามว่ามันเป็นเรื่องของคุณถ้ามันเกิดขึ้นมาแบบนี้
ก็ฉันไม่ตอบมันเป็นเรื่องพรรคเพื่อไทยฉันไม่ตอบ
คุณจะทำยังไง ไม่ตอบก็ไม่ตอบสิ
ก็ไม่ตอบจะให้ตอบว่ายังไง
มันไม่ใช่เรื่องพรรคเพื่อไทยพี่ชูเขาถามว่าถ้ามี
อ่า
เอฟ ซี ไปชูป้าย
อ่า
แล้วมันมีความขัดแย้งความขัดแย้งเริ่มจากไหน
เขาพยายาม
ในความหมายนี้เขาเริ่มจากไหนไม่ใช่คนไปชู เอฟซี จะไปทะเลาะคนอื่น
คืองี้ เขาตอบมาหลายทีแล้วโผผมไม่มีความคิดเรื่องนี้เลยก็ไม่ยอมอีก
อ่า อ่าก็ถูกจี้ถามอีก
ก็ถูกจี้ถามอีก
อ่า
ในทางปฏิบัติแล้วมันยาก
ก็นักข่าวเขาประสบความสำเร็จไงเขาก็ลื้อจนไปถึงคุณตอบไอ้สิ่งที่
ครับที่ที่จะตอบ
คือ
คุณคิดอยู่ว่า
อ่า
ผมว่ามันก็ต้องพิจารณาข้อเท็จจริงว่าใน
ให้ไปเคลียร์กับเรื่องพรรคเพื่อไทยมันไม่ใช่เรื่องพรรคเพื่อไทยไง
ในความเป็นจริง ไม่ไม่ในความเป็นจริงแล้วในทางการเมืองเนี่ยมันมีการดีลกันตลอดเวลาแหละคุณธนาธรไปเจอคุณทักษิณเนี่ยเป็นของจริงใช่ไหมคุณก็รู้อยู่แล้วว่าในทางการเมืองแล้วมันมีดีลกันและบางเรื่องมันก็วิจารณ์กัน
ครับ อืมอืม อ่า ครับ ครับ
ไม่ฮะไม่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 ของเขาดีลของเขาไม่ดีลฮะ
เดี๋ยว
พี่ก็จำเพื่อนพี่ได้ไหมอ่ะ
เอา
เขาบอกธนาธรเขาไม่ได้มีตำแหน่งเห็นเขาอะไรเขาจะไปไหนก็ได้ไปคุยกับใครก็ได้
ไม่มีหรอกคืออย่าไปหน่อมแนมอะไรแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่
ฮะ หน่อมแนมนั่นแหละฮะคนตามอยู่มาสิบสี่ล้านนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปคุยกัน <laughs> มาที่สวกันบ้างเดี๋ยวไม่จบ <laughs> เดี๋ยวไม่จบสวนะฮะเดี๋ยวเขาจะอภิปรายในช่วงเดือนอ่าปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับอภิปราย
นี่ก็เหมือนกันอะไรนะ
ฮะ คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
คุณกิติศักดิ์บอกทักษิณโดนหนัก
อ่าใช่แต่คุณกิต
เนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ผมว่าคุณกิติศักดิ์ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ ขนาดมีคลิปไปตะลุยวัดอะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณยังอยู่ในตำแหน่งได้
ใช่ยังอยู่ได้เนาะ
ลอยนวลได้ที่เห็นชัดๆเนี่ย
เออฮะ
จะบอกว่าคนอื่นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ได้ยังไง
เออ อุ้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถามเรื่องคุณทักษิณนี่แหละถามว่าอันนี้ถ้าไปเชียงใหม่แล้วมีคนมาต้อนรับ F ส่ง เอฟ ซี มาต้อนรับคุณทักษิณคุณกิติศักดิ์ว่ายังไงคุณกิติศักดิ์บอกว่าโอ๊ยก็ธรรมดาเวลาผมลงพื้นที่ก็มี เอฟ ซี แบบแบบนี้แหละ
อ่า
เอ อ
เหรอ
ผมฟังแบบ
เออคนไทยก็อย่างนี้แหละเวลาเจอหน้าน่ะเขาก็ต้องทักทายกันดีนั่นแหละ
อึ้งอยู่เหมือนกัน เออ ใช่ใช่นะครับแต่ว่าคุณกิติศักดิ์บอกแบบนี้ว่าสวเนี่ยมีคนอภิปรายเก่งๆเยอะ
เออ
อืม
ตัวคุณกิติศักดิ์เองไม่จำเป็นต้องอภิปรายหรอกเพราะมีเวลาจำกัด
นะ
เก้าโมงถึงเที่ยงคืนสวอภิปราย สิบสอง ชั่วโมงรัฐบาลอภิปราย สาม ชั่วโมงนะครับก็ให้เวลาคนเก่งๆเขาอภิปรายไป
ใจ ไม่เก่งได้ไง อยู่ในตำแหน่งมาเป็นสิบสิบปีโดยไม่ต้องเลือกตั้งมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วด้วยวะ
มาดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่ คุณถามถึงคุณยิ่งลักษณ์นะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกเนี่ยจะใช้โมเดลกลับบ้านคือกลับประเทศไทยเหมือนกับคุณทักษิณหรือเปล่าคุณกิติศักดิ์บอกว่าอันนี้เป็นห่วงถ้าหากคุณยิ่งลักษณ์กลับมาจริงอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับประเทศอะไรจะเกิดขึ้นตนเนี่ยไม่ทราบแต่ควรที่จะหยุดควรพอแค่คุณทักษิณหากคุณยิ่งลักษณ์กลับมาโดยไม่ต้องรับโทษอีกคุณกิติศักดิ์เกรงว่าความอดทนของคนเนี่ยจะสิ้นสุดลงต้นตอความขัดแย้งของพี่น้องคนไทยมาจากคุณทักษิณถ้าจะฟ้องผมก็ฟ้องได้เลยถ้าคุณสร้างความขัดแย้งก็ สร้างความแตกแยกให้กับคนไทยแล้วนะครับแล้วก็มาซ้ำเติมกับผู้ที่ถูกพิพากษา คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ จำคุกห้าปีและคดีอื่นที่รอพิพากษาอีกโดยไม่ต้องติดคุกคือถ้ากลับมาแบบไม่ต้องติดคุกเนี่ยมันจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย
สนุกมากเลยนะ ถ้าถ้ามาแบบได้รับพระราชทานอภัยโทษแบบกรณีคุณทักษิณนะคุณยังจะพูดแบบนี้อยู่ป่ะ
ครับ อืม
ไอ้ prerogative power ตัวนี้ไม่ได้มีเฉพาะในบ้านเรานะ
ครับ
ในระบอบประธานาธิบดีก็มีนะครับ
อืม
คือคือผมงงอ่ะพวกนี้พยายามจะบอกว่ามันเกิดปัญหาแต่ว่าก็ขี่ม้าเลียบค่ายไง
อืม
โดยที่คุณไม่ยอมที่จะไปพูดถึงหัวใจของปัญหาเรื่องนี้ก็คือสิ่งนี้เกิดจากการพระราชทานอภัยโทษ
ครับ อืม
ทีนี้กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ถ้าได้รับการพระราชทานอภัยโทษจะเป็นปัญหายังไง
ครับ
หรือถ้าไม่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษและเป็นวิธีการอื่นๆนี้ก็ค่อยว่ากันไปแต่สำหรับผมเนี่ยคุณกิติศักดิ์เนี่ยพูดขัดแย้งกันในตัวเอง
ครับ อืม
บอกปัญหาคือคุณทักษิณแต่พอคุณยิ่งลักษณ์มาจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายผมคิดว่าคนไม่แคร์ซะด้วยซ้ำเรื่องคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ
ครับ อืม
คุณ
ใช่ไหม
คุณกิติศักดิ์พูดสุ่มเสี่ยงมาก
อืม
ครับ
พูดสุ่มเสี่ยงมาก
อืม
อืม
นะฮะ อ่ะยังมีเวลาอีกสักนิดนึงนะครับฝ่ายค้านเตรียมที่จะยื่นเมื่อกี้สวนะแต่นี้มาฝ่ายค้านบ้างนะครับยื่นซักฟอกมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะมีการยื่นกันละไปที่สภานะครับคุณพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคก้าวไกลได้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้บอกว่าได้มีการประชุมกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านและมีมติว่าจะยื่นอภิปรายแบบไม่ลงมติอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า
อืม
เวลาที่ใช้ในการอภิปรายเนี่ย สองถึงสาม วันคาดว่าจะเป็นช่วง สามถึงห้า เมษายนก้าวไกลมีความพร้อมแน่นอนในการอภิปรายครั้งนี้การอภิปรายแบบไม่ลงมติก็อยู่ในแผนที่เตรียมไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะเป็นเพิ่งเป็นการยื่นในสัปดาห์นี้แต่ว่าเราก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มกราคมนะครับธีมหลักก็คือตรวจการบ้านรัฐบาลหลังทำงานมา หกถึงเจ็ด เดือน มีการผลักดันนโยบายอะไรที่สำเร็จบ้างหลังจากที่แถลงต่อรัฐสภาไปแล้วบอกว่าหลายนโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่มีความคืบหน้า มากนักนะครับ ทางฝ่ายค้านเองก็ให้ความสำคัญทุกเรื่องที่รัฐบาล ชี้แจงไปอาจจะยังไม่ได้บริหารตามโจทย์หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรเราก็ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่ก็คือแบบรวมๆไปนะฮะ เน้นไปที่เรื่องกระบวนการยุติธรรมอันนี้ให้ความสำคัญนะครับ
คือผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเรื่องคุณทักษิณเลยกระบวนการยุติธรรมที่ทำต่อคุณทักษิณอะไรเงี้ยอันนี้คุณผลิตบอกว่าเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญและเราก็เห็นว่ามีการตั้งคำถามกับการดำเนินการของรัฐบาลอยู่ต้องคิดว่าเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็เป็นอีกเรื่อง
ครับ
อีกหนึ่งหัวข้อที่อยู่ในการอภิปราย
อืมนะครับ แม้ว่าจะไม่มีการลงมติในครั้งนี้แต่ว่าก้าวไกลก็เต็มที่การอภิปรายแล้วก็เข้มข้น ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแต่ก็ยังบอกด้วยนะฮะว่าที่ผ่านมาเราก็อภิปรายเข้มข้นในทุกระดับอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความเข้มข้นในการอภิปรายและเราก็จะรักษามาตรฐานตามที่พรรคเนี่ยเคยได้ทำไว้
อืม
นะครับ เออ
คุณผลิตบอกงี้ว่าอีกอีกหน่อยนึงนะฮะ
ครับ
จะเชิญชวนให้มองกว้างกว่านั้นว่าการอภิปรายทั่วไปเป็นแค่อาวุธประเภทหนึ่งที่ฝ่ายค้านใช้ในการตรวจสอบและมีอีกหลายอาวุธที่พรรคก้าวไกลพยายามใช้อย่างต่อเนื่องเช่นการตั้งกระทู้สดซึ่งเราเห็นว่าในช่วงหลังที่มีประเด็นว่ารัฐมนตรีไม่เดินทางมาตอบกระทู้สดเป็นที่สนใจต่อสาธารณะมากขึ้นหากเทียบในสัปดาห์ล่าสุดหรือสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เราจะเห็นอัตราของรัฐมนตรีที่มาตอบกระทู้สูงขึ้น
อืม
อืมครับ
อันนี้อันนี้คุณผลิตกำลังลดความคาดหวังไหม
นะ
ว่าอย่าไปคาดหวังกับอภิปรายทั่วไปมันมีเรื่องกระทู้ด้วย
อ่าอ่า อ่า
อ่า
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องกระทู้แล้ว
ใช่ ใช่ครับอ่าเป็นอีกอาวุธหนึ่ง
อืมนะฮะก็ ไม่รู้สิหกเจ็ดเดือนก็ไม่เป็นไรอยากจะตรวจสอบอยากจะนี่ก็ว่าไปนะแต่อย่าลืมนะสิ่งที่ค้ำคอคุณอยู่คือสิบเดือน
อืมอืม ครับ
ใจผมเนี่ยวิธีคิดง่ายนิดเดียว
ฮะ
ถ้าตัวเองยืนยันว่ารอได้สิบเดือน
อืม
ถูกไหม
อืม
แต่พอในทางกลับกันกับคนอื่นเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนคุณก็อยากมีปัญหาแล้วเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมจะรอสิบหกเดือน
อืม
มันถึงจะแฟร์นะ
อืม
นั่นก็แปลว่าเขายอมรับแล้วไงว่ารัฐบาลจัดตั้งได้
<laughs> อ่า
นะ
ใช่ป่ะเขาถึงอภิปรายในหกเดือน
ใช่ ครับ
ไม่ต้องรอสิบเดือน
อภิปรายไปเถอะอย่าอภิปรายก็อภิปรายไปนะฮะจริงๆนะคราวหลังคราวหน้าจริงๆให้เป็นเลยอยากให้เป็น
ก็
จะดู
มันไม่ได้ให้เป็นกันง่าย
ให้เขาเป็นเถอะ
ให้เขาเป็น
ๆเอาได้ได้เหมือนกันนะ
เออจะได้จบ
ได้เหมือนกันนะ
จริงจริงมันจะได้จบไง
อ่าอ่า
อืมมันไม่งั้นเฟสความขัดแย้งมันคาราคา
ถูกไหมฮะ เพราะว่าการอยู่แบบลอยๆ
อ่
ซัง
แบบเนี้ยมันอยู่ลอยๆแบบนี้
า ครับ
มันพูดอะไรก็ได้ไง
อ่า
ใช่ไหมคุณเป็นเทวดาก็ได้อะไรก็ได้ก็ก็ต้องก็ต้องรอดู
อืม อืม ครับ
นะครับว่ามาทำแล้วเนี่ย
จะเป็นยังไง
ต้องยอมรับว่ามันไม่ง่ายแล้ว เพิ่งมีคนเตือนผมมาเหมือนกันว่าแบบเออ อาจารย์วิโรจน์ก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมก็มีจุดยืนของผมว่าทำไมผมต้องวิจารณ์กลับมันสำคัญยังไงสำหรับผม แต่เขาบอกว่าปัญหาใหญ่จริงๆของบ้านเราเนี่ยก็คือการที่เราต้องยังต้องสู้กับรัฐราชการไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม
ครับ
ก็อยากจะให้มุ่งเน้นไปถึงประเด็นตรงนั้นนะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ว่าในขณะที่พรรคเพื่อไทยมันกำลังทำงานอยู่กับระบบราชการแล้วมันจะต้อง
ครับ
ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตั้งป้อมและอัดไง กับสิ่งที่เป็นเครื่องมือที่คุณจะใช้เพื่อให้งานมันสำเร็จเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะฉะนั้นคำถามผมต่อท่านนั้นกลับไปที่ว่า ถ้าก้าวไกลช่วยอีกแรงได้ไหมล่ะ
อืม
ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นปัญหาโอเคบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องของตัวรัฐบาลแต่ในขณะเดียวกันมันมีศัตรูอีกเจ้าหนึ่งซึ่งถ้าอนาคตก้าวไกลได้อำนาจก้าวไกลก็ต้องดีลกับมันก็คือตัวระบบรัฐราชการ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ละข้อเสนอเนี่ย
ครับ
ในการวิพากษ์วิจารณ์ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องมองเห็นให้เห็นตัวระบบตรงนี้ด้วย
อืม
ถูกไหมอย่างคุณวิโรจน์ออกมางอแงเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ฟรีเกรดการงบกลางทุกอย่างที่จะต้องมันจะถูกตัดเข้าไปใช่ไหมถ้าตัดงบไม่ตัดมันก็จะเข้าไปถ้าตัดแล้วมันก็จะเข้าไปที่งบกลางโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ เข้าไปที่งบกลาง ครับ
คือมันก็แค่สาเสียทีเสีย
อืม
แต่ประเด็นก็คือคุณพูดไหมล่ะว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันถูกทำขึ้นมาในยุคของพลเอกประยุทธ์ที่ทำให้รัฐบาลมีงบกลางมากเกินไป
อืม อืม ครับ
อนาคตอยากลดไหมล่ะ
อ่ะก็ต้องแก้กัน
อ่าหรือกระบวนการของการที่คุณจะใช้งบกลางมันจะต้องทำให้สภามีส่วนร่วม
ครับ
ใช่ไหมในการร่วมตัดสินใจมากขึ้นหรือเปล่าคือ
ครับ
ผมพยายามจะอธิบายว่าคุณต้องสู้กับระบบมันด้วยอ่ะที่มันถูกฝังมาเป็นสิบปีอ่ะ
อืมอืม อืม
ไม่งั้นมันก็ปาหีสนุกมันปากเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ที่ด่าไปแล้วพอถึงเวลาอยู่ในอำนาจ
ถูก
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราจึงควรสงวนการวิจารณ์อย่างก้าวไกลอย่างแหลมคมมากขึ้น
อ่ะ
เช่น คุณไปเพิ่มอำนาจเทคโนแครตรัฐราชการหรือเปล่าเช่น
อืม
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราวิจารณ์กันหนักเรื่องคุณสิริกัญญาต่อเรื่อง
ครับ
wallet
อืม
ประเด็นไม่ใช่เรื่องเราสนับสนุน wallet หรือไม่สนับสนุน wallet
ครับ
เพราะสนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นก็คือว่าคุณไป
อืม
protect วิธีคิดหรือทำให้ เทคโนแครต
ครับ
และวิธีคิดแบบราชการมันเป็นเรื่องแตะต้องไม่ได้หรือวิจารณ์ไม่ได้หรือว่าถูกต้องเสมอ
อืม
และนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมันผิดเสมออะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นการเพิ่มอำนาจรัฐราชการมากกว่าจะเพิ่มอำนาจคนที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้เราไม่รีรอที่จะวิจารณ์เลย
ครับ อ่า อืมครับโอเค
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ใช่โดยหลักแล้ว
ฮะ
นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งทุกพรรคควรจะต้องตระหนักว่าคุณกำลังสู้กับพรรคการเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดก็
ครับ
อืม
คือระบบราชการที่ไม่เคยใช้เงินของตัวเอง
อืม
อืม
แต่ใช้เงินภาษีประชาชน
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเมื่อกี้มีคุยเรื่องของฟรีเกตไปเดี๋ยวมีให้ติดตามในช่วงหน้ารวมถึงสสก้าวไกลเองออกมาว่าไม่หวั่นนะฮะเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าครับ เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผง